รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาขนาดนี้ค่ะลูก ดูอะไร ดูแพ้เหรอ ตายแล้ว ครั้งนึงไม่เคยเห็น ทุกคนในระหว่างการเดินทางค่ะ มีแวะปั๊ม ลูกสิคะ แวะดูแพะค่ะ ดีดี ดูแล้วดูจริงจังด้วยดูนะ ขาเขินนี่ถ้าออกไปได้ออกไปแล้ว
ขึ้นมาคาดเอวด้วยเมขี้เกียจขึ้นซุปเปอร์ สำหรับทริปสนุกที่คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวจะพาทุกๆคนมาทำความรู้จักกันในสัปดาห์นี้ ที่เนี่ยเป็นพิกัดที่ซุกซ่อนมนต์เสน่ห์ไว้มากมาย นี่เลยบรรยากาศด้านหลังเฮ้ยเป็นขุนเขาเขียวชะอม แล้วด้านหน้าล่ะโอ้โห เป็นทะเล เสาเนี่ยถ้าใครพลาดแล้วล่ะก็น้ำตา เช็ดหัวหมาแน่นอนมี หนูลงเสียงเยอะไปเปล่าอ่ะ
เยอะเวอร์ไปมากลูก
สนับสนุนเสียงเห่าโดยคิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift All มีหนูฝันร้ายอ่ะ
ฝันว่า
ฝันว่ามีอ่ะนอนอยู่กับน้องหมาตัวใหม่อ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ๊ ย
ปกติอ่ะมีอ่ะไม่ให้หนูขึ้นเตียงเลยอ่ะแล้วเนี่ยอยู่ดีๆอ่ะเมื่อคืนอ่ะมีอ่ะก็ให้น้องหมาตัวอื่นอ่ะนอนบนเตียงร่วมกับมีอ่ะแล้วหน้ามีอ่ะก็ดูมีความสุขมากด้วยอ่ะหนูไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมถึงเวลาหนูอ่ะหนูไม่ได้นอนบ้างอ่ะมี
มีเผลอเจอ ไหนอะไหนไหน ไหน ไหนหมา เนี่ย มันชุดเครื่องนอนทิวลิปคอลเลกชันหมาจ๋า แค่ปูก็ฟินเฟอร์ แล้วถ้าได้นอนล่ะโอ้ย ว่าแล้วขอนอนต่อก่อนนะทุกคน
ชุดเครื่องนอนทิวลิปคอลเลกชันหมาจ๋า วางจำหน่ายแล้วณห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
ลืมขออวดหน่อย นอนกับหมาจริงๆเมื่อคืนเนี่ยกอดทั้งคืนเลยมีแมวแจมด้วยคอลเลกชันเนี่ยสีชมพู In Love Valentine สุดๆ
ช่วง How to
How to หนูทำได้ ไม่ใช่นิ่งๆ
การสอนบทเนี้ยมันต้องมี อุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะเมะ
อุปกรณ์ง่ายมากเลยแค่มีของกินหรือว่าของเล่นที่น้องหมาชื่นชอบแค่นั้นเอง
แล้วเราเรียกคำสั่งนี้ว่าอะไรอ่ะเมะ
ดังนั้นคำสั่งที่เราจะเรียนรู้สัตว์เลี้ยงของเราไปด้วยกันนั่นก็คือการสั่งให้น้องหมาของเราหมอบนั่นเองค่ะ หมอบ หมอบ วิธีการที่เราจะให้สี่ขาของเราหมอบได้เนี่ยเบื้องต้นเลยนะคะให้น้องหมาเรานั่งลงก่อน นั่งลงหลังจากนั้นเราก็ใช้สิ่งที่เราเตรียมไว้หลอกล่อเขาอาจจะเป็นขนมหรือของเล่นก็ได้นะคะและสิ่งที่เราทำก็คือ เราให้เขาดมอย่าให้เขาทานนะให้ดมอะดมหลังจากนั้นมอมตามหมอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ บางครั้งหมาก็จะไม่รู้เรื่องหมาก็จะมาหยุดเราว่าเอามาเดี๋ยวนี้เราต้องเริ่มใหม่นะคะทุกคนให้หมาถอยไปสักพักหมาเอาหมอบ หมอบ หมอบ หมาก็จะงงอยู่เอาใหม่ผู้ปกครองใจเย็นๆทำยังไงก็ได้ค่ะให้สัตว์เลี้ยงของเราอะค่ะเขารู้สึกว่าเขาว่าอยู่ใกล้กับของที่เราถือมากที่สุดคือตอนแรกเขาอาจจะจู่โจมเข้ามาเลยเราต้องดักเขาไว้แล้วนี้ก็แบบเอามือกดก้นเขาเขาก็จะพอก้นลงปุ๊บหน้าอยากที่จะใกล้ขนมใช่ไหมหน้าก็ต้องลงตามแล้วก็จะกลายเป็นท่าหมอบในที่สุดนะคะ ดีมากนี่ทุกคนหลังจากหมอบเสร็จแล้วเราก็ต้องให้รางวัลเขา แล้วก็ถ้าจะฝึกให้เขาหมอบใหม่เราก็ต้องให้เขาลุกขึ้นยืน ใช่แล้วก็ให้เขาหมอบอีกรอบนึงหมอบ
อุ้ยจะหมอบอะไรกันนักกันหนามีหมอบจนหน้าท้องแบนหมดแล้ว
นี่ นี่ อย่าพุ่งอย่าพุ่ง หมอบหมอบเวลาหมอบหน้าต้องแนบพื้นด้วยหมอบ เนี่ยทุกคนหมอบการหมอบที่ถูกต้อง 100% ต้องหน้าแนบพื้นอย่างนี้แล้วก็นิ่งๆด้วยหลังจากนั้นโอเคกินได้เขาก็จะรู้ทันทีแล้วเราก็ต้องแบ่งให้เขาทาน
อุ้ยบีแล้วน้องหมากินสับปะรดได้เหรอ
กินได้แต่ผู้ปกครองต้องเทสก่อนว่าสับปะรดมันกัดลิ้นไหมสับปะรดเป็นผลไม้ที่ไม่ได้มีประโยชน์กับสัตว์เลี้ยงแต่ว่าก็ไม่ได้มีโทษดังนั้นไม่ต้องให้เยอะ หมอบ นิ่งๆหมอบ หมอบ หมอบ ใช่
Audio preview.
ดีมาก ดีมาก และ advance ไปกว่านั้นนะคะสมมตินอนท่านี้ได้แล้วเราอยากให้เขาแนบพื้นแบบหมอบแบบสมบูรณ์แบบ 100% อ่ะหมอบกดหน้านิดนึงหมอบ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 หน้าไม่เอามือนี้หมอบหมอบ หมอบ หมอบคอยหมอบแล้วต้องคอยไว้ นี่อันนี้คือเป็นการคอยที่สมบูรณ์แบบแล้วเราก็ต้องให้ขนมเขาค่ะ กินได้ ถือว่า how to หนูทำได้นั่นก็คือการหมอบ ไม่ยากใช่ไหมคะทุกคนจะบอกเลยว่าแต่ละบทนะคะแต่ละทฤษฎีเนี่ยที่มีสอนนิ่งๆมีทำเป็นร้อยครั้งนะคะดังนั้นใจเย็นๆกันเดี๋ยวมีจะขอทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะขั้นตอนที่หนึ่งคือเราต้องมีของที่เขาชื่นชอบแล้วก็การบอกว่าหมอบและสัญลักษณ์มือนะคะในการสไลด์ลงพื้นแบบนี้หมอบ นี
ค่อยๆหมอบแบ่บนี้ หลังจากนั้นน่ะเอาหน้าแนบพื้
หน้าแนบพื้นหมอบหมอบ
น หน้าแนบพื้นแบบนี้
แล้วต้องทำยังไงต่อ
แล้วก็ทำตาปริบปริบออดอ้อนผู้ปกครองไว้ด้วยทุกคน นั่นน่ะคือทริค แล้วก็จะได้กิน
กินได้
อ้ำ
ใช่นี่คือถือว่าเป็นการเสร็จสมบูรณ์ขั้นตอนของการฝึกนะคะแล้วก็น้องหมาก็จะได้รางวัลแต่ทำซ้ำๆนะคะ ฝึกทุกวันวันละขั้นต่ำประมาณ5ครั้งนะนิ่งๆนิ่งๆจำบทที่3ได้ไหม
จำได้นี้ เราสอนพูดกันน่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้มีจะเอาบทที่3นั่นก็คือการเห่าใช่ไหม ทีนี้เราจะเอาแบบเนี่ยในระหว่างการหมอบเนี่ยให้นางเห่าด้วย หมอบ หมอบก่อน โอเคหมอบไว้ทีนี้พอหมอบเสร็จนะ นิ่งๆพูด พูดอย่างนี้เหรอ อ๋อหมอบอยู่อ้าปากไม่ได้ใช่ปะ นี่คือเห่าแล้วนะทุกคนโอ้ดีดีดี ทำกันได้บ้างไหมคะไม่ยากอย่างที่คิดนี่เดี๋ยวเราจะโชว์ความ advance ให้ดู ที่โกงมาก ณจุดนี้นะคะที่มีแอมอยู่อันนี้คือหน้าหาดของบราเซียโคซี่บีชรีสอร์ท สถานที่นี้นะคะบอกเลยว่าถ้าทำบุญมาน้อยอ่ะจะไม่เจอ <laughs> คือพอเจอแล้วมัน Amazing แล้วก็รู้สึกมีความประทับใจทุกรอบนะคะที่ได้กลับมาโดยเฉพาะการได้ กลับมาหน้าหาดแล้วก็มาพักหน้าที่แห่งนี้ด้วยที่นี่เขามีสไตล์ที่เลอค่ามากบอกเลยว่า จะเดินเข้าออกห้องไหนก็ต้องชอบ มันเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมแรลลี่ครั้งที่ 8 ค่ะทุกคนแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงข่าวครั้งที่ 8 ของมีในปีนี้ที่กำลังจะจัดขึ้นวันที่ 2 และ 3 มีนาคมนี้นะคะ สถานที่นี้เลยค่ะ <laughs> เป็นที่พักของเราค่ะ
สนับสนุนเสียงเห่าโดยคิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift All ชุดเครื่องนอนทิวลิปคอลเลกชันหมาจ๋า วางจำหน่ายแล้วณห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
บราเซียแปลว่าอะไรรู้ป่ะ bra you know this is a bra ชุดชั้นในผู้หญิงอะค่ะ นั่นคือบราเซียนะคะ ซึ่งที่เนี่ย เขามีสไตล์การตกแต่งที่เก๋มาก และที่สำคัญเลย อยากให้ทุกคนได้เห็นกุญแจเข้าห้องพักของเขา <laughs> เป็นรูปบราต่างๆ สีสัน <laughs> หลากหลายอะเอ้ย มี character มาก แต่มีรู้สึกเสียใจนิดๆนะไซส์บราเซียเขาเล็กไปหน่อย <laughs> สู้ของมีก็ไม่ได้ <laughs> เล็กกว่า <laughs> อย่างที่เห็นนะจ๊ะ ด้านหลังของมี อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งใน Brasil Cozy Beach นะคะ ถ้าเป็นห้องไฮไลท์นี่จะอยู่ที่ชั้น 2 ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นห้อง Victoria แล้วก็ในส่วนของวิลล่าเดี่ยวๆนะคะ ด้านนี้เลยเดินไปนิดเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นแนววิลล่าสามหลังตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ ซึ่งแต่ละวิลล่าของที่นี่เขาจะมีชื่อห้องค่ะ อย่างเช่นด้านหลังของมีที่มีพักอยู่เนี่ย ชื่อว่าห้องซาบีนา ไม่ได้ tie-in อะไรแต่อย่างใด ด้านขวาค่ะวาโก้ ด้านซ้ายที่ติดกันนี้คือ Triumph ชอบยี่ห้อไหนล่ะ เลือกเอาทุกคน ในเรื่องของการต้อนรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่นี่ถ้าเป็นสายพันธุ์เล็กถึงกลางนะคะ มาได้ทุกไซส์แต่สายพันธุ์ใหญ่เนี่ยก็เป็น case by case ย้ำนะคะ case by case ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ต้อนรับหรือว่ารับทุกสายพันธุ์ เอาง่ายๆเลยถ้าคุณดูแลสี่ขาของคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนเนี่ยก็สามารถมาได้แน่นอน ในเรื่องของ Service Charge คิดค่า Service Charge อยู่ที่ 500 ถึง 1,000 บาทจ้ะ ตามขนาดเด้อ อุ๊ย เพื่อนอยู่ไม่ไกล ไง ชิลพอยัง ดีไหม นั่งกันคนละโต๊ะ ปล่อยให้นั่งมองหนุ่ม <laughs> ให้ชิลๆ ไม่อยากรบกวนลูกก็เลยมานั่งอีกจุดนึง ดูดิ แต่ถามว่าหนุ่มเขาแคร์ไหม No จ้ะ ดีแล้ว หัดเป็นคนที่ไม่ถูกแคร์ซะบ้างนิ่งๆ Calm down ลูกเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก Calm down no no ตัวที่เราเห็นไกลๆอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นน้องหมาของที่นี่เลยค่ะ Brasil Cozy Beach นะคะ ซึ่งเขาเลี้ยงไว้ให้เป็นน้องหมาที่คอย take care ผู้ที่มาเยือนที่นี่ ถ้ามีจำชื่อไม่ผิดนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าน้องกั้ง น่ารักว่ามั้งนะ น้องกั้งเบื้องต้นไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวจะมาบอกใหม่ เห็นอย่างนั้นนางเป็นน้องหมา nice มาก nice กว่าไอตัวข้างๆมีอีก เห็นด้านหน้าของมีใช่ไหม ชายหาดที่ประกอบไปด้วย ภูเขาเป็น prop กระจัดกระจายกันอยู่ ทราบใช่ไหมคะว่า location แบบนี้ถ้าเราไม่ได้ออกไปตามเกาะต่างๆมันไม่ได้หาง่ายเลยและที่สำคัญเห็นอีกใช่ไหมคะว่าหน้าหาดมีความทอดยาวและ <laughs> เงียบสงบมากๆมันไม่ได้แปลว่ามีมาวันธรรมดาแบบนี้แล้วจะเงียบสงบนะคะ คือเขาเงียบสงบแบบนี้ตลอดเหตุผลนั่นก็คือว่าสถานที่เนี้ย มันเป็นเหมือนเวิ้งที่แอบซ่อนอยู่ ต้องเป็นบุคคลที่ ค้นหาสถานที่แบบนี้ ตั้งใจค้นหาจริงๆอะถึงจะเจอหรือ เอาความรู้สึกของมีไหม ก็มีคนแนะนำมาแหละแต่จริงๆถามว่าถ้ามีมาเองแล้วจะเจอไหมไม่เจอหรอกแต่พอเมื่อเราได้มาเจอแล้วเนี่ยเรากลับรู้สึกยังไงรู้ไหมอยากให้ที่เนี่ยเป็น secret ไปตลอดกาลแต่โอ๊ยมาถ่ายขนาดนี้ละ <laughs> secret อะไรทุกคน คนสวยใจดี2คนอยู่ตรงนี้นะคะเราก็มาที่นี่เพื่อที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะแต่อยากให้อนุรักษ์ซึ่งความ private ไว้เหมือนเดิม <laughs> สถานที่แบบนี้แหละทุกคนที่เขาเรียกว่าเสน่ห์จริงๆมีบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายนี่ไม่ต้องจับทำสามีแล้วอะเสน่ห์แบบนี้
เฮ้ยเขาตั้งชื่อว่าบาเซียมันแปลว่าผู้มันต้องเป็นผู้หญิงสิ
ครบ ไม่ใช่ก็เราเป็นชะนีเราจะมาบอกว่าเป็นผู้หญิงได้ไงเรา อ้าวน้อง เข้ามาทำอะไรคะ
เมื่อกี้หนูเห็นเมียถือหลอดอะไรมาก็ไม่รู้อะเนี่ยดูจากรูปร่างแล้วอะเหมือนเข็มฉีดยาเลยอะเม
อันเนี้ยมันคือ Hydro Lifting Serum ของ Cassie นิ่งๆ
มีวัคซีนอะไรในนั้นบ้างอะป้องกัน5โรคหรือเปล่าเม โอ้หรือว่า6โรคอะเม
อันเนี้ยป้องกันหมาไม่ได้แต่ป้องกันริ้วรอยบนหน้ามีได้ค่ะนิ่งๆนิ่งๆอย่าเพราะไม่ใช่ของหมาแล้วทำเมินนะ
มากลัวมีถือแบบนั้นน่ะเหมือนพี่หมอที่คลินิกขืนใจให้หนูถูกฉีดเลยอ่ะ
ขืนใจ อันนี้เป็นแค่ดีไซน์แต่จริงๆแล้วว่าข้างในเนี่ยเป็น Hydro Lifting Serum แล้วก็เอาทาหน้าได้เลย
หน้ามีอ่ะหนาไงไม่งั้นจะทั้งมาร์กทั้งเซรั่มเหรอ
ก็พอได้ทั้งมาทั้งเซรั่มในหน้าเลยเป็นอย่างนี้ไงทุกคน ไม่ต้องถ่ายอายุมีแล้วค่ะเพราะมีรู้ทุกคนก็จะถ่ายไปแบบมีแบบประมาณ25น้องไม่ใช่ค่ะทุกคนมันเลยกว่านั้นเยอะ
สนับสนุนเสียงเห่าโดยผิวนุ่มชุ่มชื้นดูกระจ่างใสง่ายๆด้วยแคสซี่คอสเมติกส์
อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะของถ้าใครได้มีโอกาสมาพักที่บราเซียโคซี่บีชนะคะ คุณก็สามารถมาเดินเล่นหน้าหาดแล้วก็ดูหอยดูปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามธรรมชาติเยอะแยะแต่ว่าอย่าเก็บเปลือกหอยกลับบ้านนะจ๊ะมันไม่ดี และอีกนิดนึงนะจ๊ะ ด้านหลังของมีเลยที่เห็นไปไกลๆนู่น ที่อยู่ตรงเกาะนมสาวนะคะ จะมีหลังคาสีแดงๆอยู่ใช่ไหมอันนั้นนะเขาเรียกว่าเจ้าแม่นมสาว ซึ่งถ้าใครได้มีโอกาสมาพักหรือว่ามาเที่ยวย่านนี้นะคะ ก็คือสามารถพายเรือคายักข้ามไปสักการะได้ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วอยู่ไม่ไกล แต่อย่าถามว่าทำไมมีไม่ไป <laughs> มีว่ายน้ำไม่เป็นมีก็กลัวบางครั้งถ้าจะออกไปไกลเกินทุกคนเข้าใจใช่ปะ แม้กระทั่งช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลย ถ้าใครมาช่วยมีนี่มีกดหัวอย่างเดียวเลยนะ ก็เลยไม่อยากให้เดือดร้อนใครก็เลยไม่ไปดีกว่า แต่แนะนำไว้ค่ะว่าเราถ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องสามารถสักการะได้100 เมตรตรงนี้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาถึงที่ก็ได้ จริงๆแล้วที่เรา plan กันนะคะกะจะเอานิ่งๆมาเดินด้วยกันนี่แหละแต่เพื่อความปลอดภัยของ น้องหมาตัวอื่นที่ไม่ใช่นิ่งๆเราก็เลยรู้สึกว่านิ่งๆตัวอันตรายภัยสังคมอยู่ในรถเถอะ แล้วดูหน้าตา
เดี๋ยวเพื่อนๆก็คิดว่าหนูเป็นหมาคุณหนูคลุกดินคลุกทรายไม่ได้หรอกเม
คลุกได้ค่ะแต่ถ้าจะเอาน้องลงมาจริงๆอ่ะเชื่อสิทุกคนนางก็จะต้องมาขัดขืนกับมีอยู่ตรงเนี้ยเพราะนางกลัวทะเล เห็นไหมมันมีแต่อุปสรรคถ้าเอาลงมา
อ่ะงั้นแล้วมันจะเจอปูอะไรบ้างอะเม
นิ่งๆรู้จักปูอะไรบ้าง
หนูรู้จักปูเสฉวน แล้วก็ปูม้า แล้วก็ปูนึ่ง
ชอบ
มันมีอีกปูหนึ่งด้วยนะมีที่หนูรู้จักอะ
ปูอะไร
ยืนสวยๆอยู่ตรงเนี้ย
ปูอะไรอ่ะ
ปูชนียบุคคลมี
ไม่ต้องยกย่องก็ได้ถ้าจะตกหัวขนาดเนี้ย นี่กำลังตื่นเต้นมากนะคะกับการได้พบเจอกับปลาดาวตัวจริง เหมือนเป็นซุปตาในดวงใจนี้ ปกติแล้วปลาดาวที่เราเห็นนะคะจะเป็นปลาดาวที่ไร้ชีวิตซะส่วนใหญ่นะคะที่เวลามีเจอตามหาดต่างๆแต่ที่เนี้ย การที่เราได้เจอปลาดาวตัวเป็นๆมันบ่งบอกถึงความ สมบูรณ์ของธรรมชาตินะจุดนี้ที่เราอยู่นะคะ ประเด็นคือเราไม่ได้เจอแค่ตัวเดียวด้วยค่ะ เราเจอ 3-4 ตัวเลยและที่สำคัญคือถ้ามีปลาดาว มีเหรอเราจะไม่เจอกุ้งหอยปูปลาเจอครบหมดแล้วล่ะค่ะ
สนับสนุนเสียงเห่าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift All ชุดเครื่องนอนทิวลิปคอลเลกชันหมาจ๋า วางจำหน่ายแล้วณห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ มา มาร่วมสนุกกับการตอบคำถามประจำสัปดาห์กันดีกว่า และนี่คือประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วติดต่อขอรับรางวัลได้เลย
พูลวิลล่านะคะแต่เป็นพูลวิลล่าไม่ธรรมดาเป็น private pool villa ด้วย แล้วก็เขาอนุญาตให้สี่ขาลงไปเล่นน้ำ คู่กับผู้ปกครองได้ด้วย